ชมเพราะว่ากิจกรรมคืออัดแน่นมากๆนะฮะ
แน่นมาก พาคุณผู้ชมไปออกกำลังกายกันบ้างนะคะกับกิจกรรมนะคะ
อืม ครับ
การปั่นจักรยานในพื้นที่จังหวัดสุโขทัย
ครับ
พื้นที่แรกเราเห็นกันไปแล้วนะคะ ที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะเขาทำมานะคะ
ครับ
ตั้งแต่ในช่วงก่อนสงกรานต์แล้วนะคะ
อืม
และต่อเนื่อง 3 พื้นที่จนถึงหลังสงกรานต์เลยนะคะ พิษณุโลก สุโขทัย กำแพงเพชร แล้วก็เพชรบูรณ์นะคะ 3 พื้นที่นี้นะคะ มีอุทยานประวัติศาสตร์ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมนี้กันนะคะ ที่บริเวณหน้าวัดพระมหาธาตุนะคะ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยค่ะ ทางด้านท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยนะคะ เป็นประธานรับนักจักรยานทางไกลนานาชาติ เฉลิมพระเกียรติ ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะ แล้วก็มอบรางวัลให้กับนักกีฬาทัวร์หญิงที่ชนะเลิศการแข่งขันประจำวันค่ะ โดยมีทางด้านของประธานสหพันธ์จักรยานแห่งอาเซียนนะคะ และก็นายกสมาคมจักรยานกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์หัวหน้าส่วนราชการและก็ประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมนะคะ ในวันนี้ก็จะเป็นการแข่งขัน stage ที่ 2 นะคะสำหรับทัวร์หญิง เส้นทางเขาเริ่มต้นที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะคะ
อืม
ผ่านไปยังโบราณสถานที่สำคัญต่างๆนะคะ เข้าเส้นชัยอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยเส้นทางการแข่งขันภายในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยระยะทางทั้งหมดเนี่ย 95.50 กิโลเมตร ในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะคะ ก็เป็นการจัดการแข่งขันเพื่อผ่านจังหวัดสุโขทัยนั่นเองค่ะ
ด้วยการแข่งขันจักรยานทางไกลนานาชาติดังกล่าวนี้นะครับสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้มีการ จัดขึ้นมาเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเจริญพระชนมายุ 69 พรรษา มีผู้แข่งขันประเภททัวร์หญิงจำนวน 12 ทีมจาก 8 ทีมนะฮะจาก 8 ประเทศด้วยกันทัวร์ชาย 15 ทีมจาก 17 ประเทศ เส้นทางการแข่งขันก็เริ่มต้นจากจังหวัดพิษณุโลกครับคุณผู้ชมอย่างที่คุณศรีนาได้บอกไป
ค่ะ
จะไปกันที่อุตรดิตถ์สุโขทัยกำแพงเพชรพิจิตรนครสวรรค์แล้วก็จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผ่านอุทยานประวัติศาสตร์ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนจากยูเนสโกให้เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม ระยะทางรวมทั้งสิ้นครับอยู่ที่ 1,242.50 กิโลเมตรครับ
ค่ะ